ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover 2.0 ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover 2.0 เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลย100 บาท Dip CBD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ CBD ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับซึ่ง Dip CBD เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับและมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ1เซตเนี่ยประกอบไปด้วย CBD oil นะครับซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียดแล้วก็ยังมี CBD Gummy 3 สีนะครับสีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับตื่นมาสดชื่นส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับพร้อมลุยงานทั้งวันส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ Line Official Account นะครับที่ @diipison นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
แล้วทั้งสองทีมก็จะมีบิ๊กแมตช์เจอกันด้วยนะครับอยากให้พี่เม้ง preview หน่อยครับจากฟอร์มทั้งสองทีมซึ่งชนะมาทั้งคู่แบบนี้โหเจอกันถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันนะเรียกได้ว่ากำลังแบบ6แต้มเต็มทั้งคู่อ่ะมันจะชิงความได้เปรียบชิงโมเมนตัมได้เลยไหมฮะการที่มีทีมหนึ่งชนะอีกทีมหนึ่งแพ้หรือเสมอกันก็ไปเรื่อยๆอยากให้ preview หน่อยครับคู่นี้
อืม โอ้โหคู่นี้นะมันมาเจอกันเร็วดีมากเลยจังหวะดีเพราะว่าชนะรวดมาสองทีมพร้อมกันเนี่ยเหมือนกับว่าคุณได้ดูมวยคู่เอกตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยอ่ะแล้วมันเป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยไงตรงนี้ถูกใจแฟนบอลแน่นอนผมว่าทั้งสองทีมเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เพราะว่ามีนักบอลใหม่เข้ามาเยอะแล้วเอาลงไปเล่นเนี่ยพอสมควรอย่างอาร์เซนอลเนี่ยทั้งเยเคเลสซูบิเมนดี้ลงไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นเอเซ่อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องปรับจูนเพราะเยเคเลสเนี่ยที่เห็น2เกมเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าล็อกเข้าที่ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอกิติเก้ตั้งตัวได้แล้วแต่ว่าแผงหลังเนี่ยยังมีปัญหาเคอร์เคสผมว่ายังต้องใช้เวลาหน่อยปรับจูนหน่อยแล้วก็กองกลางพอคุณเล่นด้วยเวียสเนี่ยกองกลางคุณก็จะเหลือพลังงานน้อยลงก็ยังต้องปรับหน่อยเพราะฉะนั้นสองทีมเนี่ยผมว่า
ครับ ครับ
ยังไม่เข้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการได้และเสียประตูเกิดขึ้นคู่นี้ผมว่ามีสกอร์2ฝั่งนะ <laughs>
ทีเนี้ยพอเอาฝั่งลิเวอร์พูลก่อนนะครับพอมันเล่นในแอนฟิลด์อ่ะแล้วมันเจอคู่แข่งโดยตรงเนี่ยเขาก็น่าจะต้องพยายามแบบเก็บ3แต้มเพื่อที่จะถีบตัวเองหนีคู่แข่งออกไปแล้วเป็นการตัดแขนตัดขาอาร์เซนอลด้วยถูกไหมครับคิดว่า
ใช่
สล็อตจะมาแบบ feel เหมือนเจอแมนซิตี้ปีที่แล้วมาที่เล่นแอนฟิลด์แล้วหลังจากเกมกับมาดริดอ่ะแล้วก็เจอเป๊ปแล้วก็บี้แบบโอ้โหจัดหนักเลยอ่ะตั้งแต่ต้นอ่ะในการเจออาร์เซนอลแบบนี้ครับ
ผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่า ธรรมชาติลิเวอร์พูลเขาเปิดเกมรุกนะ โดยเฉพาะอยู่ในแอนฟิลด์ยกเว้นว่าสกอร์เขานำเนี่ยเขาอาจจะเล่นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าสกอร์ยัง 0-0 ผมเชื่อและผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลเปิดเกมแน่ อยู่ในแอนฟิลด์ถ้าเขามาเล่นติดชึ่งเนี่ยแฟนบอลไม่ happy แน่นอน และด้วยสไตล์สล็อตเนี่ยเขาเดินหน้าแน่ ตรงเนี้ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะเปิดเกมรุกนะ
ซึ่งก็คงจะมาตั้งแต่นาทีแรกเลยใช่ไหมมาบี้ใส่ใช่ไหมครับแล้วฝั่งอาร์เซนอลนะครับการมาเยือนแอนฟิลด์ต้นฤดูกาลเนี่ยแล้วขาดนักเตะตัวหลักอย่างบูกาโยซาก้าแล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คโอเดการ์ดก่อนว่าไหวไหมเนี่ยการขาดอาวุธแบบนี้พี่เม้งว่าอาร์เซนอลต้องการมาเอา3แต้มหรือว่าประคอง1แต้มเล่นแบบเกมกับแมนยูแล้วก็หวังลูก set piece อะไรเงี้ยเพราะว่าอาร์เตต้าเวลาเจอทีมใหญ่มักจะถ้าเราดูจากฤดูกาลนี้นะดูจะไม่ค่อยประมาทใช่ไหมคิดว่าจะมาทรงไหนครับ
เป็นไปได้เลยอ่ะผมคิดว่าจะมาแบบแน่นๆไว้ก่อนอาร์เซนอลของอาร์เตต้าตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นทรงนี้นะโดยเฉพาะเกมเยือนผมว่าการมาเยือนแอนฟิลด์แล้วคุณมีคะแนนกลับออกไปเนี่ยแต้มเดียวเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะเรามองกันระบบลีกแล้วเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์โดยตรงเนี่ยคุณมาเยือนเขาแต่คุณมีแต้มติดมือเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ ถ้าคุณชนะถือว่าเป็นโบนัสถ้าคุณแพ้เนี่ยเหมือนกับคุณมอบ3คะแนนให้เขาไปกลับ6แต้มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาร์เตต้าเลือกเล่นเกมกระชับไว้ก่อนแล้วก็รอสวนจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลเล่นกับทีมอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะชนะแต่3ปีหลังเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเจออาร์เซนอลเนี่ยเสมอทั้ง3เกมเลยแล้วเป็นการเสมอแบบมีสกอร์ด้วย3ปีที่แล้วเนี่ย2022-23เนี่ย2-2ปีต่อมา 1-1 ปีล่าสุดเนี่ยฤดูกาลที่แล้ว 2-2 มันไม่น่าจะแตกต่างกันมากนักเพราะว่าอาร์เตต้าและสล็อตก็เพิ่งเจอกันมาแล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยจบด้วย 2-2 ทั้งเหย้าและเยือนเลยผมว่ามันจะเป็นเกมที่สนุกนะแต่กินกันยากนะ
จุดสำคัญของอาร์เซนอลก็อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะไม่มีโอเดการ์ดแต่ไม่มีบูกาโยซาก้าแน่นอนคิดว่าตรงนี้ส่งผลยังไงบ้างกับเกมนี้ครับเกมรับลิเวอร์พูลน่าจะเบาลงเยอะส่วนอาร์เซนอลก็ขาดอาวุธสำคัญเพราะว่าซาก้านี่เป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์ประตูกับสร้างสรรค์โอกาสเลย
ถ้าดูจากความเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงเนี่ยมันจะส่งผลแต่ผมว่านะซาก้าโอเดการ์ดตอนหลังก็ไม่ได้ peak มากนะโอเคแหละซาก้าอาจจะไม่ได้ peak มากแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้อย่างนัดล่าสุดเนี่ยการมีเขาอยู่ในทีมมันก็อุ่นใจอ่ะแต่ผมว่าเขายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีมากนะบางทีเนี่ยการที่คุณเปลี่ยนกลิ่นเอาเอเซ่มาเล่น เอามาดูเอเก้มาเล่นเนี่ยจังหวะทะลุทะลวงคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้แล้วไม่มีโอเดการ์ดเนี่ยคุณอาจจะใส่กองกลางอัดแน่นๆมาเช่นซูบิเมนดี้เดคแคนไลส์มิเกลเมริโนใช่ไหมแล้วคุณก็ลุกโดยเอเซ่มาดูเอเก้แล้วก็เยเคเลสเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวลุกลงไปเยอะทำกองกลางให้กระชับกระชับแล้วรอสวนเนี่ยมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้นะโอเคแหละการขาดโอเดการ์ดแล้วก็ซาก้าเนี่ยมันส่งผลเพราะเขาเป็นผู้เล่นตัวจริงแต่เรามองในมุมที่ดีมันก็มีถ้าคุณใส่กลางแน่นๆลงไปแล้วคุณลุกด้วยปีกสองข้างจัดๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกัน
แล้ว คิดว่าลูก set piece ของอาร์เซนอลจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลไหมครับเพราะอาร์เซนอลก็ set piece มาประตู2นัดติดแล้วนะ
คือ2ทีมนี้นะลูกกลางอากาศลูกตั้งเตะเนี่ยเล่นได้ดีมีประสิทธิภาพพอกันเหมือนรูปที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ที่3ฤดูกาลหลังสุดอาร์เซนอลได้33ลูกจากลูกตั้งเตะลิเวอร์พูลได้20ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2ทีมนี้ทั้งโจมตีและป้องกันลูกตั้งเตะเนี่ยผมคิดว่าดีพอๆกันแต่อาร์เซนอลเนี่ยตัวเลขมันจะเยอะกว่าแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดแข็งของทั้งคู่ทั้งป้องกันแล้วก็โจมตีนะแต่อาร์เซนอลจะดูดีกว่าด้วยตัวเลข
ก็สรุปพี่เม้งคิดว่าจะออกมาเท่าไหร่ครับสกอร์ผลดีกว่าไม่เอาสกอร์สกอร์ยากไป
ผมว่ามันจะเล่นกันสนุกแบ่งแต้มมีสกอร์ไม่น่าจะแตกต่างจากที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคิดว่าโอกาสลิเวอร์พูลชนะมีมากกว่าแต่ผมว่าอาร์เซนอลจะไปแบบกระชับและจะทำให้ลิเวอร์พูลเล่นยากผมคิดว่าแบบนั้นภาพลิเวอร์พูลเสียประตูในแต่ละเกมมันยังติดตาอยู่
แล้วจาก ดูจากที่ดูมา2ทีมเนี่ยครับคิดว่าทีมไหนบั้นปลายมีโอกาสมากกว่ากันครับพรีเมียร์ลีกปีนี้
ก็ต้องยกให้ลิเวอร์พูลนะเพราะว่าผมดูลิเวอร์พูลยุคสล็อตเนี่ยต่อเนื่องมาถึงซีซั่นนี้เวลาดูลิเวอร์พูลเล่นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าจะได้ประตูอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นนะไม่ว่าจะเป็นนาทีไหนก็ตามอ่ะเล่นไม่ดีเกมรับหลุดหรืออะไรก็ตามแต่ความรู้สึกเหมือนว่าถ้าบุกขึ้นมาได้จะแจ้งสักหน่อยเดี๋ยวมันจะมีประตูเนี่ยความรู้สึกแบบนี้มันมีตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วไงผมว่าตรงนี้แหละที่ลิเวอร์พูลดูดีกว่าอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลเนี่ยบางทีเล่นไปเล่นมาตื้อตันแล้วก็ดูแล้วไม่มีความรู้สึกว่ามันจะได้ประตูแต่ไม่เหมือนลิเวอร์พูลต่อให้มันเล่นไม่ดีหรือตื้อตันแต่มีความรู้สึกว่ามีโอกาสมันจะได้ประตูอันนี้คือข้อแตกต่างถ้าผมเปรียบเทียบระหว่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลนะ
ดูตายยากเลยนะลิเวอร์พูลแบบจะเสมอจะเสมอแล้วมาเฉยอะช่วงท้ายมันดูมีความพิเศษตรงนี้แต่อาร์เซนอลก็ยังไม่เสียประตูเลยนะครับฤดูกาลนี้
คือเมื่อวานเนี่ยนะ ไอ้7นาทีสุดท้ายเนี่ยผมมาดูในตอนท้ายๆเนี่ยนะว่าดูยังไงก็เสมอว่ะเพราะนิวคาสเซิลมันเอาได้แล้วแล้วก็เกมตึงๆแล้วอ่ะ ดูดิลิเวอร์พูลยังมาได้ประตูชัยอีกอ่ะลูกนั้นอ่ะ <chuckles>
จริงๆเมื่อวานนี่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ถอดใจแล้วนะคือแบบ ไอโอซูล่ามายิงท้ายเกมแล้วจริงๆอ่ะแล้วลูกเกมลิเวอร์พูลคือเจอนิวคาสเซิลกดยับนะครับโอ้เมื่อวานเนี่ยลิเวอร์พูลมีแต่คนนึกว่าลิเวอร์พูลเหลือ10ตัวนะเจอนิวคาสเซิล10ตัวกดยับลิเวอร์พูล11ตัวจริงครบนะครับแต่แบบสล็อตก็จั่วเทพจริงๆอ่ะเปลี่ยนตัวแล้วก็ทำได้จริงอ่ะมันก็โอ้โหมันมากเลยนะครับเมื่อวานส่วนอาร์เซนอลก็ฟอร์มกำลังโหดเลยถล่มลีดไป5เม็ดจริงๆลีดตัวก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะหลายตัวก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับไม่เหมือนในพวกน้องใหม่ปีที่แล้วนะที่มาตรฐานคนละระดับชั้นนะครับ